แอฟ ทักษอรโดนโยงอีกแล้วหลังนนกุลลงแคปชั่นขยี้ต่อมจิ้น กลายเป็นพ่อหนุ่มสุดฮอตไปทั่วบ้านทั่วเมืองซะแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์หลังจากที่ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์กับนางเอกรุ่นพี่อย่างแอฟ ทักษอรว่าจะใช่คู่จริงกันหรือเปล่า โดยเฉพาะในวันที่แอฟนั้นต้องสูญเสียคุณพ่อ ก็มีนนกุลนั้นคอยอยู่เคียงข้างช่วยงานทุกวัน จนทำเอาแฟนๆเนี่ยแพ้ใจโบกพู่เชียร์คู่นี้ไปเลยจ้า ล่าสุดนนกุลนั้นก็มาในลุคที่ดูเปลี่ยนไป โพสต์ภาพหล่อในลุคเท่ๆ ใส่เสื้อหนังสีดำ ซึ่งแต่ละช็อตเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าหล่อบาดใจถูกอกถูกใจสาวๆกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะ และแน่นอนค่ะว่าสาวแอฟนั้นก็ไม่วายที่จะโดนโยงอีกแล้ว เห็นได้จากคอมเมนต์ที่ถูกแซวกันกระจายเลยล่ะค่ะ โดยหนุ่มนนกุลนั้นเขาได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า คิดจะแอคคิดถึงผมครับ แอคแม็กซ์ซะด้วย ที่งี้ขาจิ้นเนี่ยก็วุ่นวาย ดูได้จากคอมเมนต์อาทิเช่น อ่านเป็นคิดถึงแอฟ นึกถึงผมครับ อะไรนะ คิดถึงแอฟ คิดถึงนนกุล อุ๊ย อ่านผิดว่าคิดถึงแอฟค่ะ แค่มองตาก็รู้ใจเป็นต้น แต่เอาเป็นว่าลุคไหนนนกุลก็หล่อและก็ดูเท่คูลทุกลุคเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ